วนะครับแถวยาวเลยตรงนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นะครับ ถือกล้องเดินให้ระมัดระวังนะครับถนนลื่น
ตอนนี้ลุงช่างป้าสวนผักนะคะมาเดินทางมาถึงที่วัด
นะครับเดี๋ยวถนนลื่นนะครับสำหรับผู้สูงอายุและเด็กนะครับ
ห้วยปงเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
เด็กล้มนะไม่เป็นไรนะครับถ้าคนแก่ล้มเมื่อไหร่
แล้วก็นำน้ำมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ นำน้ำอ่ะสวัสดีค่ะ
นะครับมันจะแย่ นะเพราะว่ากระดูกมันกรอบเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับกระดูกกรอบแล้วนะครับเนาะถ้าสาวๆหนุ่มๆเขาโอเคไม่มีปัญหาหรอก
สวัสดีค่ะ โอ้ วันนั้น ค่าข้าวลืมเดี๋ยววันนี้
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณใจเอ็นนะครับขอบคุณ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้
สำหรับกาแฟอร่อยครับ
เดี๋ยว
นะครับ
โอ้อันนี้แผนกอะไรคะ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์วันนี้มีอะไรคะวันนี้มีอะไร
นะครับ วันนี้นะครับมีกองบุญทั้งหมดมา60หมู่บ้าน
60หมู่บ้าน
นะ60หมู่บ้าน
โอ้
วันนี้รถลาอาจจะแน่นสักนิดนึงนะครับถนนลื่นเมื่อคืนฝนตกนะครับช่วยกันเดินแบบระมัดระวังนิดนึง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะครับนะ ครับสำหรับถ้าอย่างพวกเราหนุ่มๆสาวๆนี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
สำหรับคนแก่อย่างเนี้ยมันจะไม่ไหว คนแก่อย่างเนี้ยนะมันจะไม่ไหว
ค่ะ
สวัสดีท่านนายกพงพาหลานเศรษฐา
ท่านนายก สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีนะครับ
ท่านนายกมาแล้วนะฮะ
เอามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับทีมคณะนะครับขออภัยทุกท่านด้วยนะครับคณะลุงพลป้าแตนเป็นคณะยูทูบเบอร์นะครับถ้ากล้องถ่ายไปติดใครนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะพวกเราเป็น นะครับยูทูบเบอร์ไปไหนก็จะต้องถือกล้องอย่างนี้นะครับเป็นคณะนะครับถ้าไปถ่ายติดใครขอโทษด้วยนะครับอย่าถือสากันนะครับอย่าถือสากันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะมีนางรำบ้านแสงฤาษีนะครับจะรำเปิดงานนะครับก่อนที่หมู่บ้านอื่นๆจะรำนะครับถ้าพร้อมแล้วเนาะก็บอกด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
ก็นะครับบอกนะครับ
เออ
เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ นะครับบอกนะครับบอกทางเครื่องเสียงนะครับดนตรีมาแล้วปิดไมค์ผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่สวยๆงามๆด้านหน้านี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับเอามานำมาจำหน่ายนะครับอันนี้นะครับเป็นฝีมือของแม่ผู้ใหญ่
ค่ะ โอ้
ที่ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับอันละ450 บาท
450 บาท
อันนี้550นะครับแถมตังค์ในนี้ด้วย
ค่ะ เออ
เพราะมีตังค์อยู่ประมาณ600นะครับแล้วสารยังไม่เสร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าใครซื้อไปนะครับฝายังสารไม่เสร็จ ต้องไปสารต่ออีกนะ ก็เลยลดราคาให้เป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับ
โอ
ล้อเล่นนะค้รับไม่ได้พูดจริงนะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านทำเอง โอท็อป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 
ขึ้นราคาเหรอครับ พร้อมส่งไม่พอ
ซื้อตอนนี้มีแถมเนื้อคู่ไหมคะ
ถ้าซื้อที่นี่ ลุงพันธุ์เขาถามว่ามีแถมเนื้อคู่ไหม เอาไปเลี้ยงไหมต้องถามก่อน
เสืออธิษฐานว่าอยากได้เนื้อคู่วันนี้
โอ้นึกว่าแอน
เสือ
เพื่อโอ
ช่องให้ญ่ช่องใหญ่
นะครับถ้าพร้อมแล้วนางรำนะครับยกมือฉายไฟมาทางนี้เลยนะครับ
นางรำเตรียมแล้วนะ เดี๋ยวจะมีการรำนะคะ FC
เราจะได้หยุดใช้เสียง นะครับเอานางรำเตรียมแล้วนะครับ
นี่ค่ะเสือประกาศหาเนื้อคู่แล้วนะ FC
มาหาเนื้อคู่ใน
เดี๋ยว
อยากขอให้เจอ
งาน
นะครับสักครู่หนึ่งจะเป็นการรำนะครับชื่อชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเราอาจจะบรรยายไม่ถูก
เนื้อคู่ในงานย่าชี เขาอยากเจอเนื้อคู่ในงาน เนี่ยค่ะ
นะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวทำไมคนเยอะจัง
60 หมู่บ้าน
นะครับร้านอาหารมีโรงทานนะครับด้านหลัง
60 หมู่บ้าน FC
เขาบอก
60 หมู่บ้าน FC
ศาลาพระพุทธเศรษฐี
โอ้โห60หมู่บ้านอันนี้เป็นมีโรงทานด้วยนะ
โอ้
โรงทานน่าจะหมดแล้วนะคะโอ้ไอศครีมยังอยู่
นะครับ
ฮะ
อร่อยไหมครับ
พุทธกำลังประกอบ
อร่อยค่ะอร่อยไหมคะ
นาคีมณีจันทา
นี่ค่ะเขาเข้าแถวรับไอศครีมกันแบบนี้เลย
นะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะวันอาทิตย์ก็คนเด็กนักเรียนก็จะเยอะ
นะครับขอพื้นที่นะครับด้านหน้าเนาะใกล้ๆร้านผ้านะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูการรำนะฮะ
พื้นที่นะครับแล้วก็ เนาะ
เขาจะมีการรำตรงนี้เนาะ
นะครับส่วนต้นบุญนะครับที่มาถึงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญมาที่กองอำนวยการเลยนะครับ
โอ้เราลืมเอาไม้มา
ส่วนลงทานเนาะก็รับประทานกันไปเรื่อยๆนะครับรับประทานกันไป
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเขาจะรำตรงนี้นะฮะทุกคน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ใช่ใช่เราตั้งกล้องฮะ
นะครับ พี่น้องนะครับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับที่นะครับมาร่วมบุญนะครับมาร่วมต้นกันนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาจะมีงานรำนะทุกคนเสือ ยิงฟากอันนี้
มาแล้ว
นี่มองโอ้ยิงกันใด
นะครับ จับประดงมาแล้วนะครับเนาะ
ยืนนะคนยืน
อ่ะดักกรอมนู้ดักกรอมมาหน่อย
ผู้ใหญ่ก็มาแล้วใช่ไหมครับ
บ้าน
นะครับ
อยู่กรอมเลย
ห้วยน้ำเที่ยงก็มาแล้วนะครับหลายบ้านตามหมดแล้วนะครับ
ยืง
ท่านนายกนะครับ กุดเรือคำก็มาแล้วนะครับแล้วก็ นะครับเห็นหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะมีการแสดงนะครับผมนางรำบ้าน นะสรศรีนะครับรอชมพร้อมๆกันนะครับผมนะ
ก็ต้อง อนุโมทนาบุญกับทุกหมู่บ้านเนาะมาลงทะเบียนกันนะครับ
เมื่อกี้พี่เสือร่วมบุญไปแล้วนะครับผม
นะ ครับมาลงทะเบียนกันที่กองอำนวยการนะครับจะมี
นะ 100 บาทนะครับผมนะร่วมบุญไปแล้ว 100 บาท
คณะ กรรมการผู้ใหญ่ใจดีคอยต้อนรับท่าน
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับพี่เสือร่วมบุญไปแล้วในนาม FC ทุกท่านนะครับผมนะ
นะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับบ้านสรศรีหมู่ 8นะครับก็เดินต้อนรับอย่างทั่วถึง เดินแบบไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะขอให้มีต้นบุญมานะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่าน
ชาวบ้านมาร่วมงานเยอะมากนะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่ปาน
นะครับรถด้านหน้าไม่มีจอด
นะบอกว่าบอกบุญไว้ 60 หมู่บ้านนะฮะ
นะครับตอนนี้เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าจะมีการรำกันอยู่
ตอนนี้คนมาร่วมงานเต็มวัดนะครับผม
นะครับก็เดี๋ยวจอดด้านนอกก่อนนะครับจะไป
รถไม่มีที่จะจอดแล้วนะฮะข้างนอกนี่รถเต็มถนนเลยนะฮะ
ด้านถนนถ้าเต็มแล้วนะครับ เข้ามาเลี้ยวขวาไปด้านหลังศาลาหลังใหญ่ก็ได้นะครับ
60 60
นะเข้าไปเลยนะครับศาลาหลังใหญ่นะเข้าไปนะครับมีที่จอดอยู่นะครับ เข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน450 บาทครับ นะครับเจ้าของไม่อยู่หรอกครับนะครับเราจะขายได้ขายเอานะตะกร้านะครับ ไม่มี10 บาทนะครับผมก็ไม่มีเหมือนกัน
กี่คนนางรำกี่คน
นะครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับไปชมนะครับการรำนะครับ ผมขออนุญาตนะครับยุติการใช้เสียงก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมนะครับการรำนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับเนาะขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ
สัญญาณโอเคไหมครับผมตอนนี้ถ้าชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยเนาะไลฟ์ผ่านสัญญาณ True นะ FC นะครับ ไลฟ์ผ่านสัญญาณ True ถ้าชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับผม
กดให้ยายด้วยค่ะ เอ๊ะเพลงมีติดไม่ใช่เหรออย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ
เช็ด ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโรงทานข้าวมันไก่ ของ อะไรสายธรรมนะครับสายบุญสายธรรมจากบ้านโพศิลานะครับ จากบ้านโพศิลานะครับ โรงทานข้าวมันไก่ ท่านแจ้งเข้ามานะครับไม่บอกว่าจะเอาอะไรมานะครับ บอกให้ วันที่เดินทางมาถึงก็จะบอกก็สรุปแล้วก็คือโรงทานข้าวมันไก่นะครับ ตอนนี้นะครับนางรำนะครับ FC ของลุงพลนะครับชุดนี้เนี่ยไปรำบวงสรวงประจำนะครับ ไปรำบวงสรวงเป็นประจำมีรายได้ประจำนะครับ สำหรับพี่น้องชาวบ้านสรศรีนะครับที่เป็น FC ลุงพลนะครับ ก็จะเดินทางไปรำเมื่อมีการบวงสรวงมี คนที่มาบวงสรวงแล้วก็ สำเร็จนะครับ ก็จะเอาชุดนี้ไปครับ
ป้าดาดึงอันนี้หน่อย ดึงกล้องออกมาให้หน่อย ดึงอ่ะตัวเล็ก แป๊บ โอ้ยมันดึงยากจังเลย
ดึงขึ้นดึงป้าดาต้องดึงขึ้นนี่
อ่ะดึงเอาดึงเอา มันแน่นเกินไป อ่ะป้าดาถือนี่ก่อน ดึงไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้ลุงไปมอบซองไป
ขอบคุณ
ตอนนี้ลุงช่างนะคะป้าสวนผักนะคะก็มามอบซองนะคะ
ลุงพลป้าแตนนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ร่วมบุญนะคะ
แล้วก็พร้อมทีมงานของท่านพจนาถนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่6หมู่ 5 ก็มาแล้วนะคะ
ว่าที่สสนะครับพรรคอิสระนะครับ สจอรชรนะครับคนงามนะครับก็เดินทางมาถึงตอนนี้กำลัง ถ่ายภาพร่วมกันกับ ท่านผู้ใหญ่วานิชนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสรศรีนะครับ ผู้ใหญ่คนที่อายุน้อยที่สุดนะครับในอำเภอบ้านม่วงนะครับ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านนะคะบ้านจำปาดงกุดเรือคำ
อายุยังไม่ถึง 40 นะครับอีก2 วันครับจะถึง
นะคะ ท่านนายกกุดเรือคำแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านสรศรีคณะกรรมการนะคะ มาหมดนะคะ วันนี้นะผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำเที่ยงก็มานะคะค่ะ
ขอขอบคุณช่างภาพนะครับ
มาหมดเลยนะคะวันนี้มาหมดเลย
FC ทุกคนนะครับ
นะคะ ทุกหมู่บ้าน
ที่
60 หมู่บ้านนะคะวันนี้60 หมู่บ้าน
ตั้งใจนะครับที่จะเก็บภาพ นะครับว่า เป็นปีนะครับที่พวกเราได้มา ร่วมกันทำบุญณวัดป่าช้าห้วยบงตรงนี้นะครับ
เขาเรียกว่าประเพณีต้นเทียนนะต้นเทียนนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องครับ
โอ๊ตสวัสดีครับผม
พี่น้องบ้านจำปาดงนะครับ
มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะนี
ห่มู่ไหนเนาะนี่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วผู้ใหญ่เทิดศักดิ์มาแล้วค่ะ
หมู่เดียวกันนี่บ่ บอกให้หมู่เดียวกันเพราะว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเท่ากว่า
โอ้มาแล้วหล่อมากหล่อมาก
ผมแก่กว่าก็เลยไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ
โอ้เท่เท่เท่ โอ้ เอ๊ะเหมือนภาพยนตร์หนังจีนเลยนะเนี่ย
เหมือนอะไรนะ
โอ้
พระเอกอะไรนะที่ดังๆ
มาถึงแล้วนะครับหลังจาก
โอ้เหมือนพระเอกมากเลย
ส่งมอบต้นเทียนนะครับส่งมอบต้นเงินต้นเทียนแล้วก็ เชิญร่วมรับประทานอาหารสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับจาก
เดี๋ยว ป้าเหมือนพระเอกหนังจีนเลยอ่ะ
หน้าเตานะครับ ผู้ใหญ่หน้าเตา ครับผม แล้วก็ พี่น้องบ้านนาเต่านะครับจะส่งนางรำมาประกวดด้วยนะครับวันนี้นะครับ
มีความสุขนะ FC เนี่ย มาร่วมงานมาร่วมงาน
ส่งเข้าประกวด ตอนนี้ท่าน อบต.ทองศูนย์แดงพวงนะครับกำลังนำนางรำนะครับของบ้านนาเต่าเดินทางมานะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ